ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่ล้ำสมัย หรูหราและเต็มไปด้วยความรู้สึกแห่งการผจญภัย นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing อี วี Trike Camper Honda ยังคงเป็นชื่อที่แสดงถึงนวัตกรรมมาโดยตลอด แต่คราวนี้พวกเขาได้ยกระดับไปอีกขั้น ลองจินตนาการถึงความหรูหราของ Gold Wing มอเตอร์ไซค์ระดับตำนานผสมผสานกับพลังงานไฟฟ้าและความสามารถของแคมเปอร์ขนาดเล็กนี่คือยานพาหนะที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาไปชมดีไซน์สมรรถนะภายในและราคาของสุดยอดรถทัวร์ไฟฟ้าคันนี้กันครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing อี วี Trike Camper ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวและล้ำยุค โครงสร้างได้รับแรงบันดาลใจจาก Gold Wing รุ่นดั้งเดิมแต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้านหน้าโดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างที่ดูหรูหราและใช้งานได้จริง ตัวถังดูเรียบลื่นตามสไตล์รถพลังงานไฟฟ้า มีให้เลือกหลายสีแต่ที่ได้รับความนิยมคือสีแดงเมทัลลิกเข้ม และสีเทาไทเทเนียมด้านซึ่งช่วยขับลุคให้ดูพรีเมียมสุดๆ ระบบล้อแบบสามล้อให้ความมั่นคงสูง เหมาะกับการเดินทางไกลหรือขับขี่ในเมือง ตัวท้ายออกแบบให้สามารถต่อเข้ากับโมดูลแคมเปอร์ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ เมื่อกางออกจะกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนขนาดเล็กแต่ใช้งานได้จริง ภายในมีที่นอนพับได้สำหรับหนึ่งหรือสองคน หลังคาแบบ pop-up ช่วยเพิ่มพื้นที่ศีรษะและการระบายอากาศ ส่วนด้านข้างสามารถเปิดออกเป็นชุดครัวขนาดเล็ก มีเตาไฟฟ้าตู้เก็บของและตู้เย็นมินิที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของตัวรถนอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี ไฟเลดภายในและโต๊ะพับสำหรับรับประทานอาหารหรือทำงาน เรียกได้ว่า Honda ได้เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ทัวร์แบบดั้งเดิมให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่พลังไฟฟ้าที่ครบเครื่องจริงๆ มาดูที่ห้องโดยสารหลักของตัวรถ Honda ใส่ใจทุกรายละเอียดเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระ หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ระบายอากาศแอร์และกันน้ำได้ดี แฮนด์ดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลทุกอย่างทั้งระบบนำทาง โหมดขับขี่สถานะแบตเตอรี่ความดันลมยางและอื่นๆอีกมากมายรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้เสียงคมชัดแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เบาะผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่แพ้กัน มีพนักพิงสูงพร้อมที่วางแขนปรับได้ และระบบทำความร้อนสำหรับอากาศหนาวเท้าเหยียบและมือจับก็มีระบบอุ่นในตัว เรียกได้ว่าให้ความสะดวกสบายเหมือนรถยนต์หรูเลยทีเดียว ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda Gold Wing อี วี Trike Camper แสดงศักยภาพของรถไฟฟ้าได้อย่างยอดเยี่ยม ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ให้การเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง สามารถทำความเร็วได้อย่างมั่นใจแม้ต่อพ่วงโมดูลแคมเปอร์ ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร หรือราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไมล์ และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบ นาที ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยยืดระยะทางได้อีกเล็กน้อยในขณะขับลงเขาหรือชะลอความเร็ว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบปีกนกคู่ Double Wishbone และโช้คหลังปรับระดับได้ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ให้ความนุ่มนวลแม้ขับบนถนนครุขระ การทรงตัวดีเยี่ยมเพราะน้ำหนักกระจายอย่างสมดุล ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมการเข้าโค้งช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด เมื่อพูดถึงราคาต้องยอมรับว่ารุ่นนี้ไม่ได้มาในราคาย่อมเยา รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านบาทไทย ส่วนรุ่นเต็มออปชั่นพร้อมแคมเปอร์ครบชุดอาจแตะ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ สอง ล้านบาทไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความสะดวกและคุณภาพที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเครื่องยนต์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่เงียบ ไม่มีมลพิษและหลังคาแคมเปอร์ยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จพลังงานให้ระบบไฟฟ้าเสริมภายใน ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางแบบ off-grid เมื่ออยู่บนท้องถนนความรู้สึกในการขับขี่ โกลด์วิง อี วี ไตรค์ แคมเปอร์ นั้นยอดเยี่ยมมากความเงียบของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้คุณได้ยินเพียงเสียงลมและยังสัมผัสกับถนน ให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลายอย่างแท้จริง ไม่มีแรงสั่นไม่มีเสียงเครื่องยนต์มีแต่ความนุ่มนวลและความสบายที่ต่อเนื่อง Honda ยังติดตั้งระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Smart Assist Parking และระบบถอยหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้การจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายแม้จะมีแคมเปอร์ต่อท้าย นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบเตือนการชนด้านหน้า โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing อี วี Trike Camper คือก้าวสำคัญของโลกแห่งการเดินทางแนวใหม่ การผสมผสานระหว่างพลังงานสะอาด ความหรูหราและเสรีภาพในการออกเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับท่องเที่ยวคนเดียวหรือออกทริปแคมป์กับคนรู้ใจ คันนี้ตอบโจทย์ทุกด้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณกำลังมองหายานพาหนะที่รวมความสนุก ความสบายและความยั่งยืนไว้ในคันเดียวนี่คือคำตอบของคุณอย่างแท้จริง Honda แสดงให้เห็นแล้วว่าการท่องเที่ยวในอนาคตจะเป็นอย่างไร และ โกลด์วิง อี วี ไตรค์ แคมเปอร์ กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินทางยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชม A Car Reviews อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขับขี่ปลอดภัยเดินทางอย่างมีสไตล์และอย่าลืมชาร์จพลังให้พร้อมเสมอครับ